เลขด่วนขบวนสุดท้ายให้รวยงวดนี้ สิบหก กันยา หกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนวิชาความปังนะคะ ในค่ำคืนหมาหอนแบบนี้วันที่ สิบหก กันยายนแล้ว พรุ่งนี้จะประกาศผลสอบอย่างเป็นทางการว่าเลขไหนจะมา เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะ ใครจะเป็นเศรษฐีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยนะคะ วันนี้มีชุดตัวเลขมาฝากในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ มีการเน้นย้ำข้อมูลเดิมเป็นบางชุดนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากใบนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดหมาน้อยคอยรักให้มาในงวดนี้ สิบหก กันยายนค่ะ สามตัวบนฟ้าของเขาจะมีเลข สี่ สอง สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สาม สี่ แล้วก็ สี่ สาม ห้า นะคะ ชุดสองตัวบนฟ้าของแอดหมาน้อยให้มาให้เน้นๆไปที่เลข สอง สี่ กับ สอง ห้า ค่ะ ตัวรองจะมีเลข สาม สี่ และ สาม ห้า นะคะ และสำหรับ สอง ตัวลงล่างค่ะทุกคน สิบหก กันยายนแอดหมาน้อยให้มาเน้นๆไปที่เลข สาม ห้า กับ สาม หก ค่ะ ตัวรองจะมี สี่ ห้า และเลข สี่ หก นั่นเองนะคะ ฝั่งขวาสุดเลยค่ะ สิบหก กันยายนเน้นหนักแขนๆ สองตัวลงล่างห่างเดียวของแอดหมาน้อยงวดนี้ นั่นก็คือเลข สาม ห้า นั่นเองนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า สาม ห้า ห้า สาม จะมาไหม ซึ่งหางนี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับชุดเน้นของแอดต้นสนเช่นเดียวกันนะคะ และตามมาติดๆที่ใบนี้ค่ะทุกคนตารางใบเขียวนะ ดูแบบตรงงวด สิบหก กันยายน ถ้าดูจากตามภาพจะมี สามศูนย์สี่ กับ เก้าหกหนึ่ง ค่ะ ส่วนตารางใบเขียวดูแบบข้ามงวด ก็คือต้องดูของงวด หนึ่ง ตุลาคมไปด้วยนะคะ จะมีเลข หนึ่ง สี่ ห้า กับเลข เจ็ด สาม หก นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าตารางใบเขียวจะเข้าไหมนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้นะ เป็นชุด สาม ตัวบนฟ้าของแอดรัชนกมีโชคค่ะ สิบหก กันยายนแอดรัชนกมีโชคให้มา ห้าเก้าสอง ตัวเน้นของเขาเลยนะคะทุกคน สาม ตัวให้เน้นๆที่ ห้าเก้าสอง ค่ะ ส่วน สาม ตัวชุดรองก็คือ หก ห้า สอง นั่นเอง สอง ตัวให้เน้นๆไปที่เลข ห้าสอง กับเลข เก้าสอง นั่นเอง ซึ่งสำหรับงวดที่ผ่านมา หนึ่ง กันยายนเลขของแอดรัชนกมีโชคก็มา สามหนึ่ง เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ มาลุ้นกันในงวดนี้ค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังอีกนะคะ รวมไปถึงใบนี้เป็นชุด สอง ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคงวดนี้ สิบหก กันยายนนะคะ สี่หางจะมี หกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์ และ เก้าสอง ซึ่งชุดเน้นของเขาให้เน้นๆที่ สอง หางนี้เลยนั่นก็คือเลข หกสอง กับเลข เก้าศูนย์ นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับชุด สอง ตัวลงล่างนะ ของแอดรัชนกมีโชคให้เน้นๆไปที่เลข หกสอง กับเลข เก้าศูนย์ อ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ ซึ่งก็ถือว่าชุด สอง ตัวลงล่างของเขาก็ชนกันเลยกับ สอง ตัวบนฟ้านั่นก็คือเลข ก้าสองสองเก้า นั่นเองนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดเอื้อยหล่ายาสีปทุมมา สิบหก กันยายนค่ะ ให้มา สาม ตัวจะมี ห้าสองสี่ หกสองสี่ ห้าสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ สอง ตัวบนฟ้าจะมี สองสี่ กับ สี่ศูนย์ สำหรับชุดนี้ และสำหรับ สอง ตัวลงล่างให้ สอง หางเลยนั่นก็คือเลข ศูนย์สาม และ ศูนย์ห้า นั่นเองนะสำหรับ สอง ตัวลงล่างอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันค่ะ ไปกันต่อที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของอาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋าให้มาในงวดนี้ สิบหก กันยายนเป็นชุด สอง ตัวลงล่างนะคะ สอง ตัวลงล่างให้เด่นไปที่เลข หก จับคู่จะมี หกศูนย์ หกสอง แล้วก็เลข หกแปด นั่นเองสำหรับชุด สอง ตัวลงล่างของอาจารย์เต๋านะมาลุ้นกันจะมีเลข หกไหมซึ่งก็ถือว่ามี หกสอง ตรงกันเลยกับแอดรัชนกมีโชค รวมไปถึงชุด สาม ตัวของอาจารย์เต๋าค่ะ สิบหก กันยายนให้มาฝั่งซ้าย สอง ตัวจะมี ห้าสอง ห้าสี่ และ ห้าเก้า สอง ตัวบนฟ้าของเขานะคะ แยกเป็น สอง ชุดค่ะทุกคนชุด สอง ตัวลงล่างส่วนชุดนี้เป็นชุด สอง ตัวแล้วก็ สาม ตัวบนฟ้านั่นเองนะ สอง ตัวบนฟ้าเขาให้มาที่เลข ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า ส่วน สาม ตัวก็คือตามภาพนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋าจะมาไหมในงวดนี้นะคะ ไปกันต่อที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาลุงไก่ร่ำรวยให้มา สิบหก กันยายนค่ะทุกคนจะมีเลข แปดศูนย์ ห้าเก้า สามเก้า นะทุกคนเม็ดเดียวชุดเน้นของเขาเลย นั่นก็คือเลข เก้าสาม นั่นเองลุงไก่ร่ำรวยให้มาเอามาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของลุงไก่จะมาไหมนะคะ ไปกันต่อที่เลขของอาจารย์สมยศกันบ้างค่ะทุกคน อาจารย์สมยศให้มาในงวดนี้ สิบหก กันยายน สาม ตัวจะมี เก้าศูนย์สอง ศูนย์สี่สอง แล้วก็ เก้าเก้าสอง นะคะ ส่วน สอง ตัวลงล่างให้มาจะมีเลข หนึ่งเก้า ห้าสาม แล้วก็เลข ศูนย์เก้า นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของอาจารย์สมยศจะมาไหม สอง ตัวลงล่าง สาม หาง แล้วก็ สาม ตัวบนฟ้าให้มา สาม หางเช่นเดียวกันอ่ะขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่เจอมาเช่นเดียวกัน สิบหก กันยายนเขาให้มา สอง ตัวลงล่าง หางเดียวแขนๆเลยในงวดนี้นั่นก็คือเลข ห้าสาม นั่นเองนะ หางนี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับชุดเน้นของแอดต้นสนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าแอดต้นสนให้มา เก้าห้าสาม นั่นเองค่ะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาของเขาแอดใบเฟิร์นนั่นเอง สิบหก กันยายนให้มา สาม ตัวหางเดียวแขนๆเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข สามสี่หก ค่ะ สอง ตัวจะมีเลข หนึ่งห้า กับเลข สี่หก นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะ สี่หก ก็สวยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดหนุ่มสุพรรณนะคะทุกคนแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากใน อี พี นี้เลยแอดหนุ่มสุพรรณนะคะหนุ่มสุพรรณให้มาในงวดนี้ค่ะ สิบหก กันยายน เด่นที่เลข ห้า กับเลข หก นะ จับคู่จะมี ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสี่ แล้วก็ หกหก ค่ะทุกคน สาม ตัวให้มา เจ็ดสี่ห้า เก้าสี่ห้า ก็ถือว่ามี ห้าสี่ สี่ห้า นี้ตรงกันเลยกับใบรับสีม่วงเช่นเดียวกันค่ะทุกคนแอดหนุ่มสุพรรณให้มาก็ถือว่ามีเลข ห้าสี่สี่ห้า ที่ตรงกันเลยกับเลขใบรับเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นชุดตัวเลขของแอดนันค่ะ ให้มาเป็นชุดสรุป สอง ตัวบนฟ้าจะมีเลข สองหก สองสอง แล้วก็ หกหก อีกครั้งนะทุกคน สอง ตัวบนฟ้าจะมี สองห หก สองสอง แล้วก็หกหก ส่วนชุดสองตัวลงล่างของแอดนันให้มาเด่นไปที่เลขศูนย์ค่ะ จับคู่จะมี สามศูนย์ สองศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เลขเก้าศูนย์นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมีเลขศูนย์ไหมสำหรับงวดนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะแอดเข้าฟ่างให้มาในงวดนี้สิบหกกันยายนนะคะสองตัวจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ชุดเน้นของแอดเข้าฟ่างงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่งเก้านั่นเองนะคะสามตัวหางเดียวแอดเข้าฟ่างให้มาในงวดนี้นั่นก็คือเลขศูนย์เก้าหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะอ่ะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยและที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เราการเลยไอ้เป็นเป็นกำลังใจให้บางคนบอกว่ายิ่งใกล้วันก็ยิ่งตื่นเต้นโอ้ตายแล้วดูหายใจไม่ทั่วท้องค่ะครูวาซานนะคะอ่ะคุณครูก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดเจให้มาสิบหกกันยายนนะสามตัวของเขานะเลขเบิ้ลเลขหามด้วยค่ะจะมีเลขสามห้าสาม ห้าสามห้า แปดสี่เก้า แล้วก็หกหนึ่งสามนะสองตัวจะมีสองศูนย์ ห้าศูนย์ สองเก้า สี่เก้า แล้วก็ชุดเน้นของเขาหนึ่งสาม ห้าสาม แล้วก็เลขหกสามนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเลขเด่นสองตัวห้าสามนะตรงกันเลยกับชุดเน้นของแอดต้นสนเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับใบนี้เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะทุกคนขอบคุณข้อมูลแอดพหัสด้วยนะงวดที่ผ่านมาให้สามตัวห้าหกสามปรากฏว่าเลขก็ออกสามห้าหกนะคะทุกคนและสำหรับงวดนี้สิบหกกันยายนค่ะสามตัวหางเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขแปดหกสี่นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะแปดหกสี่ สี่หกแปดก็สวยเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมนะคะและสำหรับใบนี้เช่นเดียวกันเน้นย้ำกันในช่วงโค้งสุดท้ายแอดต้นสนกันทุกคนเข้าสามตัวมาแล้วสองงวดมาหลุดงวดหนึ่งกันยายนและสำหรับงวดนี้สิบหกกันยายนแอดต้นสนให้มาสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขเก้าห้าสามนะคะส่วนสองตัวให้เน้นที่เลขห้าสามนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดต้นสนสามตัวจะเข้าไหมนะคะและใบนี้ค่ะเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งใบลับนั่นเองนะเข้ามาแล้วสามงวดนะคะทุกคนงวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่เช่นเดียวกันส่วนใหญ่จะเข้าเป็นฝั่งที่เป็นสองตัวนะงวดนี้สิบหกกันยายนใบลับสีม่วงให้มานั่นก็คือเลขห้าสี่ สี่ห้านะทุกคนห้าสี่และสี่ห้าจะมาไหมห้าสี่ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดนี้แอดนิติจัดไปสามตัวชุดเน้นนั่นก็คือเลขศูนย์ห้าสี่นั่นเองค่ะฝั่งขวาเป็นชุดเต็มของแอดนิตินะคะสามตัวจะมีศูนย์ห้าสี่เจ็ดห้าหนึ่งรวมไปถึงแปดห้าสองนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันเพียงแต่ว่าชุดเน้นของเขาก็คือเลขศูนย์ห้าสี่นั่นเองอ่ะขอให้เฮงขอให้ปังเช่นเดียวกันนะคะและมาดูกันที่ใบนี้เน้นย้ำในช่วงโค้งสุดท้ายแอดมิสเตอร์บอลให้มาสิบหกกันยายนสามตัวให้เน้นๆไปที่เลขแปดหนึ่งสองกับแปดสี่สองส่วนสองตัวให้เน้นๆที่เลขหนึ่งสองกับสี่สองรวมไปถึงเลขเก้าเจ็ดพูดถึงหนึ่งสองเราก็อย่ามองข้ามนะทุกคนเวลาเลขออกเหมือนกับสถิติที่ผ่านมาเลยนะทุกคนเวลาสองตัวลงล่างออกงวดถัดไปก็จะลดลงหนึ่งแต้มแต่ว่าไปเข้าสองตัวบนฟ้าประมาณนี้ซึ่งแอดมิสบอลเขาก็สรุปให้หนึ่ง สอง สามตัวก็คือแปดหนึ่งสองนั่นเองก็มีโอกาสมาเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันว่าแอดมิสบอลจะมาไหมในงวดนี้และสำหรับใบนี้คนไทยบ้านค่ะสิบหกกันยายนสามตัวเก้าแปดห้ากับแป ดห้าสอง นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะสองตัวก็คือตามภาพนี้เลยมาลุ้นกันว่าคนไทยบ้านจะมาไหมชุดสามตัวของเขาสวยมากๆเลยค่ะรวมไปถึงใบนี้เลขทูบนะสามห้าเก้าก็ตรงกันเลยกับแอดต้นสนให้เก้าห้าสามมาเช่นเดียวกันตรงกันเลยระหว่างแอดต้นสนกับเลขทูปปู่มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะมีคนถามหาแอดฟ้าบันดาลซึ่งแอดมินนำมาฝากแล้วตั้งแต่ช่วงต้นงวดนะคะทุกคนนำมาเน้นย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะสิบหกกันยายนนะคะแอดฟ้าบันดาลให้มาเด่นไปที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะคะทุกคนสำหรับเลขเจ็ดจับคู่จะมีเจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดส่วนเลขศูนย์จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ห้าศูนย์แล้วก็เลขแปดศูนย์นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าฟ้าบันดาลจะมาไหมในงวดนี้นะคะมาถึงเลขสรุปกันบ้างค่ะเน้นย้ำในช่วงโค้งสุดท้ายเช่นเดียวกันสิบหกกันยายนเลขสรุปจะมีหกหนึ่ง ห้าสอง แปดหก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ห้าสามนะตัวรองก็คือเลขเก้าแปดนั่นเองค่ะรวมไปถึงใบนี้แอดน้ำแข็งใสสิบหกกันยายนจะมีเลขแปดเก้า หกสี่ ห้าสี่วงเล็บชุดเบิ้ลนะคะทุกคนชุดเบิ้ลชอบมากเลยหกหกกับหนึ่งหนึ่งค่ะทุกคนแต่ว่าก็ระวังแปดแปดไว้ด้วยนะหากว่าออกเลขเบิ้ลนะวันอังคารบางครั้งก็มีเลขเป่าเลขเบิ้ลเลขหามเนื่องจากว่าสถิติปีที่แล้วก็ออกหกหกสองต่อมาก็คือเป็นหกหกห้านั่นเองแอดมินก็เลยลงชุดเบิ้ลไว้นั่นก็คือเลขหกหกส่วนหนึ่งหนึ่งก็คือลงไว้นะคะทุกคนตามนี้เลยมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะหลังจากที่ประกาศผลสอบแล้วนะแอดมินจะหยุดพักการติว สองถึงสาม วันค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราค่อยมาเจอกันในสถานีต่อไปก็คือประจำวันที่หนึ่งตุลาคมงวดหนึ่งตุลาคมนั่นเองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้าขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวังขอให้เงินไหลมาเต็มกำลังขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกข์เถิดสาธุค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ